สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับแก๋วๆเชอร์วิสอีกคือเก่านะครับ อ่าตัวนี้เกียร์ตัวนี้เป็นลูกค้าถอดมาให้ เฮ็ดให้นะครับ ตัวนี้เขาก็รับทำคือเก่านะครับ ถอดมาเขาก็ รับเฮ็ดให้นะครับ ลูกค้าท่านใด
มันสิมันเหม็นจังไงรถนะ
ถอดเองได้ก็สามารถถอดมาให้เขาเฮ็ดให้นะครับ หรือว่าเขาบ่ทันมีความรู้
ว่านะ
ในการรื้อเกียร์นะครับ ผมก็เอามาให้ทาง ทีมช่างเขารื้อให้ก็ได้ครับ ตัวนี้อ่ะตัวนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสิเอาขึ้นรถให้ลูกค้านะครับผม เดี๋ยวช่างเสียงหน่อยเพิ่นกำลัง จะเอาขึ้นรถให้ลูกค้านะครับ อ่ะตัวนี้เขากำลังใส่ ใส่เคนยี่สิบตันนะครับ ยกขึ้นให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ คนขับเคนก็สิประมาณสามสี่คนนะครับ เพอเคนตัวนี้มันต้องใส่คนขับหลายเนี่ยจักหน่อย คุมงานโดยช่างบ่ไหวคือเก่านะครับ ช่างซ่านะครับผม
น้ำมันเฮามีน้ำมันถังดำบ่ เอ่อ
นี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นรถให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับลูกค้าถอดมาแบบนี้นะครับเขาก็รับจัดทำให้เลยนะครับ ผม หรือมาเขาก็สามารถ จัดทำให้ได้นะครับ ผมแบบนี้นะครับ คือลูกค้าก็จะประหยัดค่าแรง นะครับ ไปได้นะครับ หลายบาทอยู่นะครับ ผม อ่าตัวนี้ก็ขึ้นรถให้ลูกค้า นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่นมาจากทางร้อยเอ็ดนะครับ ผม เพิ่นก็ได้ถอดมาให้ เพราะช่วงยานี่ก็งานเฮาหลายนะครับ ลูกค้าเพิ่น เฝ้าใส่งานนะครับ เพิ่นก็เลยถอดมาให้นะครับ ผม ตัวนี้ ผู้ใดสนใจเรียกใช้บริการหรือสิโทรมาสอบถามก็ ศูนย์แปดสี่นะครับ ศูนย์สองเจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองนะครับผมเป็นเบอร์ของแก๋วๆเชอร์วิสนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ